สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนบ่ส่งสุบอนนะจ้ะเด้อมากินข้าวแลงเนาะพ่อใหญ่จ้ะพี่น้องจ๋าเอาเถอะ
สวัสดีครับมากินข้าวแลงกันเด้อครับเด้อ
อันน้ำพริกจ้ะพี่น้องจ๋าน้ำพริกปลาทูแมงดาแล้วก็มีอันปลาหมึกจ้ะเพิ่นอยากกินปลาหมึกก็เลยอันซื้อ แล้วมีไข่ต้มจ้ะ ไข่ต้มก็มีผัก มีผักกะเดาหรือว่าผักสะเดาแล้วก็ไอ้ถั่ว เด้อแล้วก็แตงเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำพ่อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ มันกินแต่แซ่บแต่แซ่บเด้ ไปว่ากินอิ่มแล้วลืมเนาะลืมทาย เอา
ไอ้หนูคนเขาเนี่ย
มากินได้เด้ ก็กินกับสำนันน่ะพอเอ้ยให้กินหยังได้แท้ ใหญ่บ่แฮะอะ กินข้าวบ่แซ่บพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าว เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ติดโรควิบวับพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าว กินข้าวกินข้าวบ่ลงเลยพี่น้องเอ้ยนั่งไห้แพว่านั่งไห้แม่เนาะ บ่แม่นติดซื่อๆเด้อพี่น้องเพิ่นอัน เพิ่นได้เสียชีวิตพร้อม เพิ่นอุตส่าห์อัน เข้ามากดคอมเมนต์แพรวาเนาะจ้ะเนาะเนาะพี่น้องเนาะมากดคอมเมนต์คลิปแพรวาอันคลิปที่ว่าแพรวารีวิวอัน รีวิวอัน ห้องพักเลยพี่น้อง ได้ยินข่าวเพิ่นอันฝาก อันนั้นพร้อมเด้ว่าให้อันนี้ เพิ่นสิเพิ่นสิเปิดช่องพร้อมวันที่เก้านี้นี่นี่ไงได้แพรวาจะไปถามข้อมูลมาอีกเทื่อนึงจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นกินข้าวบ่ลงเลยจ้ะพี่น้องนั่งไห้แพรว่านั่งไห้เลยเด้อเพราะว่ากำลังขอเป็นหมู่กับเพิ่นน่ะนะ ขอบอกง่ายซะขอเป็นเสี่ยวกัน ขอเป็นเสี่ยวกัน พี่น้องกำลังขอก็ว่าเออเป็นได้ได้ซั่นว่าบอกกันอยู่บ้านแม่ใจเนาะอยู่ช่องแม่ใจ แม่ใจไทยยอไทยย้อเนาะพี่น้องเนาะแม่ใจไทยไทยย้อไทยย้อเนาะ ก็บอกกันอยู่บ้านแม่ใจกับ บ้านไอ้ บ้านไอ้หยังหือ หยังผ้าเลาะนี่แหละไปเว้าหยอกกันอยู่หั่นเลยพี่น้องจ๋าเพิ่นก็ได้มาคอมเมนต์คลิปแพรว่าก็ได้ว่าเป็นฮักเป็นเสี่ยวกันเนาะฮักแพงกันเนาะ จ้าจ้าเพิ่นว่าสิล่ะ เด้อ แพรวาก็เลยเว้า เว้าบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ยนั่งพอได้ยินข่าวอยู่ช่องอัน ช่องอันพี่ใจพี่พี่ใจใจเด้อพี่แป้งน่ะ แพรวาไปได้ยินอยู่นั่นล่ะ พิมพ์พิมพ์หนังสือบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ยนั่งไห้เลยแหล้ว นั่งไห้เลยมันไวโพดพี่น้องจ๋า ฮู้กันแป๊บเดียวนึงรู้จักกัน อาทิตย์ก็กว่าอาทิตย์ อาทิตย์ที่แล้วนี่ล่ะ มันปลายเดือนนี่แหละปลายเดือนที่แล้วนี่ มาก็เลยยินข่าวร้ายพี่น้องเอ้ย ก็เต็มปะ โอ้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 จะมันตีงเกาะ ก็ได้ยินโอ้ก็เลยเสียเสียใจเด้พี่น้องเสียใจคักอีหลีบ่แม่นพี่บ่แม่นน้องแต่ว่าความผูกพันในในในช่องพี่ยูเนาะพี่น้องเนาะแปลว่านางไห้เด้เด้มื้อแดงจังสิเข้าไปบะไปส่องแม่ใจไทยยอไทยญ้อเด้อเพิ่นสิอันอันลุงพากินพาเที่ยวนั่นแหละลุงลุงแม็กน่ะลุงแม็กพาลุงลุงแม็กนั่นแหละช่องไอ้ลุงแม็กเพิ่นบ่ได้เฮ็ดช่องหรอกจ้ะเพิ่นเป็นอันเป็นลุงเป็นป้าได้หยังนี่แหละแต่ว่าก็ฟังข้อมูลมาเพิ่นแต่ว่าพอแต่ไปยินข่าวแค่นั้นล่ะโอ้เมื่อยพี่น้องบ่มีแฮงเลยมาวันจันทร์น่ะแพรวาไปวันจันทร์น่ะแพรวาไปไปส่องไปส่องอันพี่แป้งเอ่อส่องชื่อส่องมันใจใจนั่นแหละแต่ว่าชื่อเพิ่นน่ะชื่อพี่แป้งแพรวาเข้าไปเพิ่นยังไปทักเพิ่นอยู่นะว่าไอ้คุณน้ำหวานสวัสดีค่ะแม่นเนาะบัดทีนี้คุณบัดนี้เพิ่นได้บอกว่าอันพิมพ์บ่ไหวเด้อทักรอบวงเลยซั่นว่าเมื่อยแฮงว่าซั่นว่าอยู่โรงพยาบาลพะนะแพรวาก็บ่ฮู้ว่าว่าเพิ่นเป็นแฮงขนาดนั้นพี่น้องเพิ่นสิมาฮู้ข่าวเบิ่งวังบางบ่ายสามนี่พี่น้องอยู่ช่องอันช่องพี่แป้งช่องพี่ใจน่ะมึงจะฮู้ข่าวจ้ะฮู้ข่าวว่าอั่นเพิ่นเสียแล้วน่ะแพรวานางไห้เลยเด้พี่น้องนางไห้เลยเฮาบ่ฮู้จักกันเฮาฮู้จักกันตั้งแต่ว่าอยู่ในในในอันนี้น่ะเฮาบ่ได้ฮู้หน้าบ่เห็นตากันพี่น้องแต่ว่าความผูกพันมันน่ะมันเป็นมากกว่าพี่กว่าน้องเป็นมากจนแบบว่าก็ขอบคุณพี่ยูที่เฮามาฮู้จักกันนะพี่น้องเนาะเว้าก็บ่ไปบ่ได้ล่ะมันเกินชาติเนาะนี่แพรว่าจะไปหาข้อมูลมาให้อีกพี่น้องจ๋าผู้คนหัวลุกหยาบหยาบคนกิ้งลุกน้ำตาไหลบึ้มๆเลยแพรว่าบ่คิดว่ามันสิไวปานนี้น่ะนั่งไห้เลยแหละแพรว่านี่นั่งไห้เลยอุตส่าห์เว้ากันเนาะมาขอเป็นแค่ว่าขอเป็นเพื่อนกับเพิ่นนั่นน่ะขอเป็นเสี่ยวกันคันภาษาอีสานเนาะภาษาลาวเนาะขอเป็นเสี่ยวกัน
อันนี้ถึงยัง
ถึงแล้ว
เอาเลย
จะมันติ่งเนาะ
เอาอีก
โอ้กล้องนี้
อืม
ทำอะไรจะเจ็ดแปดนาทีเนี่ย
โอ้กินข้าวมันนี่ก็หลายขันนี่นี่ อันนี้ อืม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  อืม
ก็เกิดมันเนี่ย ก็ทำไมมากินเขาไปทำอะไรล่ะ
เจ้านี่ไปแบบเวลามันกินมันไปกินเป็นผมอีกมาขาดมา นี่เอาถุงลง
กินปลาตังโกพี่น้องเอ้ย
โอ้
ปลาตังโกตลาดนัด
มือของมือ
ตลาดนัดคือปราสาทพี่น้องเอ้ย มีแต่คนขายบ่มีคนซื้อ เขาบ่กล้าไปกัน อิ่มยัง
ยัง ฉันดี
เยี่ยมมากันมงกันบ้านใส่ถุง แล้วมื้อแรกไม่ว่าสิไปบ้านแม่ใจ แม่ใจให้เยอะ สิไปฟัง เพิ่นบอกว่า วันที่เก้านี่พี่น้องหรือหยังนี่ล่ะผมนี่ว่านี่แหละว่าสิเปิดช่อง YouTube พี่น้องเอ้ย เสียงว่าเพิ่นเขียนจดหมายหน่อยว่าซั่นว่าออกอัน ฝากออกมานำคุณหมอ ใส่ถุงซิปอย่างดีมาให้ ฝากถึงช่อง YouTube สิบ สิบสามช่อง ยายแพรวาสิไป ถามแม่ใจอยู่ กินข้าวบ่เดียวพี่น้องจ๋า
ขอบคุณครับว่าแล้วอิ่มแล้วครับพี่น้อง
ข้าวถ้วยหนึ่งผู้ใดเบิดพี่น้องจ๋า จากคลิปนี้ก็มีหยังได้เด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าเพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือน คลิปใหม่ๆสำหรับพอกินแพรวาพี่น้องเนาะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าจ้ะให้เจ็บอย่าไข้มีเงินใช้ได้หลายจ้ะพี่น้องจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้า
คิดยังเว้ย